มีบางคนบอกว่าการมีคุณค่าชีวิตและประสบความสำเร็จมากกว่าใคร ก็ต้องจะเป็นที่ดูที่คนรวยกว่า มีบ้านหลังใหญ่โตกว่า มีสมบัติมากกว่า มีรูปร่างหน้าตาดีกว่า หรือมีคนนับหน้าถือตามากกว่า ซึ่งถ้าหากเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องวัดคุณค่าและความสำเร็จในชีวิตก็มีส่วนถูก แต่ในทางนะเรียกว่านะพระพุทธศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ถูกทั้งหมด เพราะแท้ที่จริงแล้วคุณค่าของการเกิดเป็นมนุษย์อยู่ที่ 3 ข้อนี้ ข้อที่ 1 คือใครได้สร้างบุญบารมีอย่างเต็มที่มากกว่ากัน ข้อที่ 2 ใครได้ปรับปรุงแก้ไขตนเองและฝึกขัดเกลากิเลสได้มากกว่ากันจนเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในใจได้ ข้อที่ 3 ใครได้นำพาเพื่อนมนุษย์ให้รู้จักเป้าหมายในชีวิตและเข้าถึงธรรมะมากกว่ากัน หากเราทำได้อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเกิดมาแล้วใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า เพราะได้เอาต้นทุนชีวิตมาต่อยอดสร้างบุญบารมี เพื่อในชีวิตภพชาติต่อไปให้ดีขึ้นอีก เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของการเกิดมา คือทำพระนิพพานให้แจ้ง เพื่อให้ได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วมีทุกข์ซ้ำๆนะคะ เพราะฉะนั้นพึงทำ3ข้อข้างต้นแล้วจะพบคุณค่าของชีวิต